เอาเลยครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงนายนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน map Steal a Brainrot นะครับแล้ววันนี้นะคุณดูนะวันนี้เราจะมาผสมตัว Secret ที่เรียกได้ว่าหาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ตัว Secret ตัวเนี้ยผลิตเงินให้ค่อนข้างเยอะนะครับคุณดูซึ่งผมมีส่วนผสมทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่องลุงนายด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วนะเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox มีทั้ง map Grow a Garden map เก้าสิบเก้า คืนและ map ยอดฮิตอื่นๆอีกเพียบอีกทั้งยังมีงานฟาร์ม map ต่างๆและจำหน่ายไก่ตันครบจบในร้านเดียว UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ เอ เอฟ เค ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย เอ เอฟ เค หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับโอเค ไอตัวที่ผมว่ามาเนี่ย มันคือเจ้าอ่า LosBros นะครับคุณดูนะ จะต้องใช้เจ้าเอ่อ Los Combination เนี่ยสองตัวนะครับ แล้วก็จะใช้เจ้าเอ่อ Los ตุงตุงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้านี่ Los Tralaleritos นะครับ อีกหนึ่งตัวนะ เราก็จะได้เจ้า Los Bo มาเลย อันเนี้ยคือถ้าไม่ติด buff อะไรนะ เจ้า Los Bo เนี่ยจะให้เงินอยู่ที่ประมาณอ่าหลักสิบล้าน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่ล้าน <laughs> แต่หลักสิบล้านแน่นอนนะครับคุณดูเป็นตัว secret ที่หาค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากแล้วก็ตามกลุ่มเนี่ยราคาก็ใช้ได้เลยนะคุณดูนะแต่ว่าตอนเนี้ยส่วนผสมผมมีครบทุกตัวแล้วนะครับก็เหลือแค่ว่าเจ้า craft machine เนี่ยอ่ะ refresh พอดีเลยคุณดูมาดูกันว่าอืม <laughs> อ่าฟลาโกล่าลาลาล่าเออเยี่ยมเลยต้องใช้โอดินดิดินดุนสามตัวแล้วก็สไปเดอรีนี่หนึ่งตัวนะครับคนดูโอ้ซึ่งผมมีอยู่สองตัวแล้วก็สไปเดอรีนี่ผมมีอยู่ตัวหนึ่งทำไหม ทำไหมคนดูไหนๆมันก็มาละ ทำรอหน่อยไหม <laughs> เนี่ย มันเรียกร้องซะเหลือเกินแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะโอคาลิต้าโอคาร่านะครับใช้โอคาเลโลโอคาร่าสองตัวแล้วก็ตาลาเลติเอ่อตาลาลิต้าโอ้แล้วก็เอสเปรสโซซินโยลาเอ่อผมสนใจตัวนี้นะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมให้ลุงนวยไปตามหามาก่อนว่าเจ้าโอดีดีดุนตัวที่สามเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวหาเจอเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราเอามายัดใส่ตู้กันนะฮะคนดูฮะ เอ่อบัลเลริโนโลโลโลโอ้
Ballerino Lololo.
บาเลริโนโลโลโลโอ้ นี่มันก็ตัวหายากนะนี่ใช่ไหมเออมันเอามา craft ได้ไหมจำได้ว่าเหมือนมีอยู่ใน list craft นะคนดูนะ ของจะเต็มบ้านอยู่แล้วตอนเนี้ย ของเรามันจะเต็มบ้านอยู่แล้วดูสิทุกคนผมว่านะผมต้อง rebirth แล้วมั้งเนี่ยอืม rebirth ขยายฐานนะครับอีกตัวหนึ่งตัวลุงนวยเนี่ยก็ต้อง rebirth เหมือนกันนะมาครับทุกคนตอนนี้อ่ารหัสลุงนวยเนี่ยก็ได้ทำการหาของมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะโอดินดินดุนอ่ะขอยกไปเลยแล้วกันนะครับ สามตัว
Odin din din dun.
อ่าฮะเหลือเวลาอีกสิบสองนาทีอุ้ยเวลาเหลือเฟือครับทุกคน เวลาเหลือเฟือจัดจัดแต่ว่าอ่าของของเต็มไหมเนี่ยเต็มเหรอ เอ้ยของเต็มคนดูของเต็มอ่ะเอาอะไรออกดีอ่ะ เอาอะไรออกดีอ่ะจิราฟ้าเหรอเอาจิราฟ้าออกก็ได้ไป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  เอาจีราฟ้าออกไปก็ได้นะอ่ะเอาไปสองตัวโอ้โหเสียดายจะจัดเลยไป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 เดี๋ยวเราไปยกต่อนะครับ อีกสองตัวมาดินดินดินดุน
O din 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 dun.
โอ้ดินดินดินดุน เข้าไปเลยรู้สึกว่าฐานเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบแล้วนะ <laughs> เอ้ยมันคงใกล้จะถึงเวลาที่ เราจะต้องแบบทำการ
O din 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 dun.
rebirth ให้จนเลเวลตันแล้วแหละนะคุณดูนะก็ต้องใช้ตัวผลิตเงินค่อนข้างเยอะนะครับอืมตัวที่แบบผลิตให้สักหลักร้อยล้านขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ บอกเลยว่าในกลุ่มนี้ใช้ได้นะราคาใช้ได้นะอ่ะได้เวลาเอาไปยัดนะคุณดูนะ ยัดเข้าไปอ่าฮะ นี่นะฮะสามตัวแล้วก็สไปเดอรีนี่นะครับแซมมี่สไปเดอรีนี่หนึ่งตัว ยกไปยกไปยกไป อ่ะตัวที่สองตัวที่สามอ๋ออยู่ข้างบน <laughs> โอ้ อ่ะยกขึ้นมา ไปครับตัวที่สามของเราใส่เข้าไปเลยต่อไปก็เหลือเจ้าแซมมี่สไปเดอรีนี่เอ่ออยู่ไหนอ่ะอยู่นี่อยู่นี่ แม่มีหลายตัวนะจริงๆผมมีหลายตัวแต่แบบว่าน่าจะเอาไปย่อยหมดแล้ว <laughs> น่าจะเอาไปเข้าเครื่อง fuse machine หมดแล้วมั้งเนี่ยอ่ะใส่เข้าไปครับเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ craft เลยเราก็ทำการ skip ทันทีไม่ดีรอช้ากดไปเลยฮะทุกคน ปึ้งเรียบร้อย
Fragola la la la.
โอ้โฟกัสลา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 
La la.
โอ้ เราสามารถยกอย่างนี้ได้ก็ดูใช้อีกตัวหนึ่งในการซื้อได้แล้วผมก็ซื้อกลับ
Fragola la la la.
เออวิ่งกันอยู่อย่างนี้นะครับตอนที่แบบมีอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ย
Fragola la la la.
เออ วิ่งวนกันอยู่งี้แหละ เออวิ่งวนกันอยู่งี้แหละจริงๆคือถ้าเอ่อถ้ามันมี
Fragola la la la.
admin abuse นะคน ดู
Fragola la la la.
ทำอย่างนี้นี่แบบเฟี้ยวเลยนะเออทำอย่างนี้ให้มันวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปวิ่งมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือเฟี้ยวเลยนะครับ <laughs> ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมจะทำอะไร <laughs> ประมาณแบบว่าเดี๋ยวแบบเรารอช่วงกิจกรรมใช่ไหมคนดูนะถ้ามีกิจกรรมเนี่ยเราจะ craft ตัวโหดๆสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ดูดของไปเออดูดของกันไปดูดของกันมานะครับทำอย่างนี้นี่บอกเลยว่าดีมากนะครับทุกคนดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหยุดโม้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันอ่า secret นะครับอ่าฟาโกล่าลาลาล่านะครับผลิตเงินให้เราอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เค หรอโอ้โห ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ พื้นฐานเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยดูซิมันอยู่ระดับไหนอ่ะอยู่ระดับนี้นะครับอืมผลิตเงินให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆอยากให้มันหลักล้านขึ้นนะถ้าหลักล้านขึ้นแล้วก็แบบติด buff เยอะๆเนี่ยมันก็ก็ได้เยอะนะคนดูแต่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะรอนะครับทุกคนเราจะรอจนกว่าเจ้า อ๋อลอสโบลอสโบ <laughs> เราจะกว่าเจ้าลอสโบมันจะมานะครับระหว่างรอแป๊บนึงแป๊บนึงนี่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 เดี๋ยวเราขโมยตัวนี้ มานะครับนี่
Los tung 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 sitos.
โลสตุงตุงตุงซีโตสนะครับตัวนี้ลุงขาดพอดีเลยอ่ะเอามายัดใส่ตู้นะครับอืมอ่าเรียบร้อยเดี๋ยวระหว่างรอเจ้าลอสโบเนี่ยถ้ามีตัวดีๆมาเดี๋ยวเราก็ซื้อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคนดูนะอู้ ตาลาลิตาตาลาลาโอ้โหไอ้นี่มันของจำเป็นในการ craft ดิใช่ไหมจำได้ว่ามันมีใช้อยู่นะตัวไหนวะ เออตาลาลิตาตาลาลาอ่าไม่ไม่ใช่แถวนี้ใช่ไหมโอเคไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่ามันก็มันก็เป็นตัวที่ต้องใช้นะครับทุกคนนะอือฮึรอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไม่ได้นับนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีตัวอะไรมานะครับกดเปิดเลย <laughs> ราเกนสองตัวแล้วก็กากากากือกืออีกสองตัว ไอตัวที่เราอยากคราฟอยู่ไหนตัวที่เราอยากคราฟอยู่ไหนล่ะครับไม่เป็นไรในเมื่อยังไม่มีนะครับเราก็รอต่อไปนะฮะจะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเที่ยงคืนนะคนดูนะโอ้โหรอจนเปื่อยอืมเที่ยงคืนแล้วนะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะคนดูนะ <laughs> ออกเถอะพี่ออกมาเถอะครับพี่ผมพร้อมคราฟแล้วเนี่ยพี่ไม่ออกมาสักทีมามาดูกันว่ามันคือตัวอะไรปึ๊บ ในที่สุด ในที่สุดพี่ก็มาหาผมเจ้าโรสบรสนะครับคุณดูนะอ่านี่นะฮะสองพี่น้องนะครับอ่าโรสอะไรอะโรสตาเลลิโตสแล้วก็โรสตุงตุงนะครับอ่า secret ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าอยู่ระดับไหนนะคุณดูนะตัวนี้เนี่ยอ่าอยู่นี่เลยนะคุณดูโอ้โหแบบเกือบท้ายเลยนะ <laughs> เป็นตัวที่ดีมากแล้วก็เออ แต่ก่อนอะผมมีเจ้าตัวนี้แอบพี่เกลือนะครับไออ่าอะไรอะมาดุงดุงอะไรสักอย่างหนึ่งอะมีตัวนี้หนึ่งตัวแล้วแบบให้เหรียญเยอะมากนะครับซึ่งเราเอาไปย่อยนะโอ้โหอยากจะกุมขมับเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะคุณดูนะเราจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยนะเอาล่ะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรายกเจ้า Lost Combination มาเลยนี่หนึ่งตัวนะครับยกไปเอามายัดใส่เลยเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นเจ้าอ่าลอสตาลาลิโตสนะครับเอาลอสตุงตุงมาก่อนก็ได้มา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  อ่าลอสตุงตุงลอสตุงตุงโรสตุงตุงใส่ไปโอเคโอ้โหเกือบหลับผมบอกเลย <laughs> มาแล้วก็เจ้าอ่าโลสตาลาลิโตสนะครับผมยกไปเลยใส่เข้าไปครับเรียบร้อยเหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าอัญเชิญเจ้าอ่าลุงหน่วยมาเนี่ยคุณดูนะอัญเชิญเจ้าลุงหน่วยมาก่อนมาแล้วครับผมอัญเชิญลุงหน่วยเวอร์ชั่นไหนมาไม่รู้ตัวไหนมาก็ไม่รู้นะฮะนี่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  หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านต่อวีเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะโอเคเดี๋ยวรอเวลาหมดก่อนเอาเลยครับเปิดมาละขออนุญาตขโมยเลยนะฮะตัวนี้
Los Combinasionas.
อ๋อ โรสคอมบินาเชียเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะบอกเลยว่าโคตรดีนะครับตัวนี้ ยัดเข้าไปในตู้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ต้องเอากลับฐานกันแป๊บนึงเออจะยัดเข้าในตู้อย่างเดียวเลยนี่อ่ะมา ฟึบยกขึ้นมาแล้วก็เอาไปยัดในตู้นะครับหวังว่ามันจะติด buff นะอยากให้มันติด buff สิบ บี หรือไม่ก็ติด buff ไฟอ่ะเออ buff อะไรก็ได้ขอให้มันติด buff อ่ะจำได้ว่ามันติด buff อยู่นะใช่ไหมจำได้ว่ามันมีตัวติด buff อยู่นะผมจำได้ว่าเคยทำตัวติด buff ไว้เออตัวไหนวะตัวนี้ไงเออนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมติด buff คีบฉลามนะครับเออหวังว่าจะติด buff เอ่อ buff สิบ billion <laughs> บอกเลยว่าคูณโหดมากนะคนดูอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับกดไปเลยครับปึ๊บแล้วก็รอนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งรอบนี้ผมจะไม่ skip นะคุณดูนะเดี๋ยวเราไปเจอกันทีประมาณอ่าตีตีหนึ่งครึ่งนะครับโอ้โหอดหลับอดนอนอีกแล้ววันนี้ <coughs> ระหว่างรอทุกคน <laughs> ลุงนอนเล่นเพลินไปหน่อยนอนไปไปมามามันนอนหลับจริงเลยคนดู ตื่นมาอีกทีหกโมง ตื่นมาหกโมงเลยไม่เป็นไรนะครับผมนะตอนนี้เครื่อง craft machine ของเราก็ทำการ craft เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่เสร็จก็แปลกแล้วโอ้โหนอนตื่นอีกทีคือหกโมงเลยคนดูมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่านะครับว่าตัวมันจะอลังการขนาดไหนนะคนดูนะสาม สอง หนึ่งเปิดปึ๊บมา
Los Bros.
โรสบอร์โอ้โห สามสิบเจ็ดจุดห้าล้านต่อวิเลยเหรอ เฮ้ย สามสิบเจ็ดจุดห้าล้านต่อวิเลยนะ โอ้โหมันได้เยอะมากมันได้เยอะมากทุกคนคือตัวเนี้ยราคาพอๆกับเอ่อเจ้าไอ้นี่เลยอ่ะฉลามยักษ์อ่ะ ไอ้ที่เราต้องใช้เอ่อเจ้าเอ่อไดโนเสาร์นิวเคลียร์นะคุณดูใช่ไหม ราคามันพอๆกันเลยเดี๋ยวนะไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์นิวเคลียร์มัน ราคามันถูกกว่าคนดูไดโนเสาร์นิวเคลียร์ราคาถูกกว่า LosBros แพงกว่าอีกเนี่ย โอ้ my gosh ดูดิคนดู สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านผมรู้นะว่าเจ้า Lost Combination ของเราเนี่ยมันผลิตเงินได้เยอะกว่านะครับแต่ว่านะถ้าตัวนี้ติด buff ผมเชื่อว่าตัวเนี้ยมันจะผลิตเหรียญได้เยอะกว่า Lost Combination นะคนดู <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเจ้า Lost Combination เนี่ยอ่ามัน อยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้ซึ่งห่างพอสมควรกับเจ้า LosBros เลย โอ้โห LosBros <laughs> บอกเลยว่าเป็นตัวที่เป็นตัว secret ที่ผมว่า rare ที่สุดแล้วนะตอนนี้ในตู้ craft นะครับคนดูโอ้คิดถูกจริงๆที่เรา craft มันนะน่ารักมากดูดิ <laughs> เดี๋ยวขอยกก่อนแป๊บนึงนี่ น่ารักมากนะครับเป็นเจ้าโรสตาริโตสกับโรสทุงทุงนะครับกำลังกอดกันแน่ แล้วก็ถือไม้ด้วยหวังว่ามันจะไม่เอาไม้มาตีเจ้าโรสเอ่อโรสเตอริโตสนะ <laughs> โอเคครับถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะคนดูถ้าแบบว่ามีแอดมินบิวเนี่ย ผมว่าผมจะเอาอีกตัวเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ยกกันไปยกกันมานะให้มันดูดไปดูดมาดูดไปดูดมาเรื่อยๆให้มันวิ่งวิ่งข้ามไปข้ามมาเพื่อที่จะรอ buff นะคนดูอู้เป็นความคิดที่ดีอ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการ craft เจ้าโรสโบรสนะครับ <laughs> บอกเลยว่าน่ารักจริงๆนะน่ารักมากๆโอ้สองตัวนะครับตัวหนึ่งสายฟ้าตัวหนึ่งเป็นน้ำนะเออก่อนจากกันไปนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ลุงด้วยนะและถ้าใครมีอะไรนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้า